สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ ขอบคุณที่ยังติดตามให้กำลังใจช่องแซ่บอีสานมาแล้วด้วยดีเสมอมานะคะ รวมทั้งติดตามช่องเครือข่ายของเราด้วยดีเสมอมาค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ หยุดผลิตแล้วนะคะ โรงงานปลากระป๋องชื่อดัง หลังจากที่มีข่าวว่าพนักงานติดโควิดนะคะ หลังจากที่ตรวจคัดกรองพบว่ามีพนักงานต่างด้าวนะคะ ติด 811 คนและก็คนไทยอีก 103 คนนะคะ รวมแล้วก็เกือบพันนะคะ โดยพนักงานทั้งหมด 4,000 กว่าคน จึงมีการสั่งระงับหยุดผลิตปลากระป๋องแล้ว ซึ่งโรงงานที่ว่านี้นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร และอยู่ไม่ห่างจากตลาดกุ้งนะคะ เพียงราวๆ 1 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และทางบริษัทยังให้พนักงานบางส่วนนะคะ รายงานตัวเพื่อจะตรวจซ้ำอีกครั้งหากมีอาการข้อบ่งชี้ว่าน่าสงสัย ทั้งนี้บริษัทยืนยันว่าความปลอดภัยสูงสุดของผลิตภัณฑ์ เป็นสิ่งที่ยึดมั่นมาตลอด บริษัทผลิตสินค้าสำเร็จรูปที่บรรจุอยู่ในภาชนะที่มิดชิด โดยผ่านการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนที่อุณหภูมิมากกว่า 110 องศาเซลเซียส ภายใต้ความดันมากกว่า 9 psi จึงสามารถทำลายเชื้อโควิด-19 ได้อย่างแน่นอน หลังจากที่เราได้รับความยืนยันจากบริษัทมาแล้วนะคะ ว่าสามารถรับประทานอาหารกระป๋องได้อย่างสนิทใจนะคะ หลังจากนี้ท่านผู้ชมจะกล้ารับประทานอาหารกระป๋องไหมคะ โดยเฉพาะปลากระป๋อง ถึงแม้ว่าทางบริษัทจะออกมายืนยันว่าสามารถกินได้แบบสนิทใจว่าไม่มีเชื้อโควิด-19 ตกค้างอยู่อย่างแน่นอน ยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะคะ ก่อนจบคลิปขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รอดพ้นจากโควิด-19 นะคะ ออกจากบ้านก็อย่าลืมใส่แมสนะคะ ใช้เจลล้างมือบ่อยๆ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คืออย่าลืมกดติดตามช่องเครือข่ายของเราด้วยนะคะ ที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอในขณะนี้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ และสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ